ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถบ้านเคลื่อนที่ Family on Tour นะคะ ตอนนี้นะคะ ครอบครัวของเรานะคะ ก็ได้มาถึงบ้านคุณย่าเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยที่นะคะแบบว่าเอารถนะคะของน้องเซนมานะคะ น้องเซนกับแฟนของเขานะคะ ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะลงไปบ้านคุณย่านะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไง แต่ว่าก่อนที่จะไป <laughs> นี่เขาบอกเขาแต่งหน้าแต่งอะไรก่อนนี่น้องเซนอยู่นี่เซนสวัสดี เอฟ ซี หน่อย
นี่ครับ อุ้ยหน้าสดมาก
<laughs> โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่า คุณย่านะคะจะเป็นยังไงนะคะ ทุกคนวัยรุ่นนะคะเขาจะแบบทำอะไรเขาก็จะช้านะคะ แต่งนงแต่งหน้านะคะ แบบอะไรใด ๆ อะไรเงี้ยค่ะ อืม นี่นะคะ ทุกคนบรรยากาศของบ้านคุณย่านะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เหมือนที่คุณแม่เคยถ่ายคลิปนะคะ และนี่ก็จะเป็นบ้านของเพื่อนบ้านนะคะ ทุกคนหลังใหญ่มากเลย และนี่ก็จะเป็นดอกไม้นะคะดอกไม้นะคะสวยๆนะคะเขาเรียกว่าดอกอะไรก็ไม่รู้นะคะ ทุกคน
สูบมันเนี่ยล่ำเหลือ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะมัวแต่งหน้ากันอยู่ในรถอ่ะเออเขียนคิ้วทางหน้าก่อนเดี๋ยวขอรีวิวนี่ไปก่อนนี่ทุกคนดูดูนี่สวยๆอ่ะยังไม่ลงมาอีก
นี่เสียดายเนาะ
ดู ทุกคนดูน้องหมาที่บ้านคุณย่านะคะทุกคน
สิบกว่าแผ่นกันนะ
กว่าจะลงจากรถนะคะ
แปลงคามพระถ่ายบกุเตศหน้าถนน
นี่อะไร
กุเตศเขาปลูกหกเจ็ดร้อยต้น
กินไปก่อนย่าเลย เออ
ไอ้
อืมนี่คิดถึงมาเจ๊กะอ่ะ
อย่างก็ย่าย่าย่าตั้งแต่มันมา
เออ
มันยาว
ดูน้องหมาทุกคน
มันจะมันจะนี่เหรอมันยาว
มัน
สั้น
โอ้ยเอาเร็ว
อาซินเดี๋ยวเราจะไปหาพระอาจารย์ด้วยนะคะ ทุกคนพาคุณย่าพาครอบครัวไปหาพระอาจารย์ไปไหว้พระเป็นสิริมงคล
ย่าไปแล้วนะ ฟังคำย่าของเด้อย่าบอกนะเกี่ยพ่อง
ไปเออโอเค
คุณตัวไว้คุณตัวไว้
คนก็คือเราจะไม่มาอยู่ตรงนี้นานนะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องไปลำพูนอยู่ดีทุกคนไปคุยกันไปเพราะเขาจะอยู่กับหลานเขาหลายวันอยู่เออแล้วก็เดี๋ยวมันจะไปหาพระอาจารย์ด้วยพาครอบครัวไปฟังพระทางธรรมะเนาะ
นั่น
อืมนั่นแหละ
เราไปทางนี้อะอยาก
นะคะ เดี๋ยวไป
เอาก็ตั้งโดมได้ไปอย่างพูด
เดี๋ยวไปจะเราจะไป เออหาพระอาจารย์ด้วยกันนะคะ ทุกคนไปดูว่าเป็นยังไงค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ คุณแม่ได้มาถึงนะคะอ่าวัดป่านะคะสิโคสลาวันนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งเราจะมากราบพระอาจารย์นะคะ แล้วก็มาฟังพระธรรมนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตนะคะ สักแป๊บหนึ่งก่อนค่ะ ก่อนที่เราจะเดินทางไปลำพูนนะคะ ทุกคน ตอนนี้เราเพิ่งมาถึงนะคะ แล้วก็เรายังไม่เห็นพระอาจารย์เลยค่ะ เดี๋ยวให้น้องเซนไปหาก่อนนะคะบรรยากาศนะคะ ภายในวัดนะคะ ทุกคนก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่ทางขึ้นคือแบบสูงมากเลยค่ะ ทุกคน คุณแม่เสียงดังไม่ได้นะ เพราะว่าเป็นสถานที่
แม่พระอยู่ไหน
ปฏิบัติธรรมนะคะ เนี่ยเวลาพระอาจารย์มาพระอาจารย์ก็จะนั่งนะคะแบบ
ไม่ได้เหรอ
อ่าสอนธรรมตรงนี้ วันนี้เป็นวัดที่แบบว่าไม่ได้มีอะไรนะทุกคน เป็นวัดแบบคล้ายๆแบบ เป็นวัดป่าจริงๆค่ะนะคะ เป็นสายพุทธวจนะนะคะ ข้างในก็จะเป็น สถานที่นะคะแบบเป็นห้องน้ำเป็น เขาเรียกว่าที่ ที่ปฏิบัติธรรมเหมือนกันค่ะ แต่หลักๆคือพระอาจารย์จะมา ตรงนี้ค่ะทุกคน โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวคุณแม่ พบพระอาจารย์ก่อนนะคะมันจะเสียงดังไม่ได้เนาะทุกคนเราต้องสำรวมเนาะโอเคค่ะ พาเด็กๆนะคะทุกคนเข้าสู่พระธรรมนะคะ
เดี๋ยวเราก็จะเอา ราคาไปขาย บ้านเรา เอามาสักสองหมื่น แล้วก็จะเอาไป ดูว่าแม่
บรรยากาศเงียบสงบมาก เฟิร์นไม่ได้มานะเซนเนาะ เฟิร์นไม่ได้มาด้วยน้องเฟิร์นไปทำงานนะคะทุกคน
เราจะไปเรียกเขาทำไมพระอาจารย์ทำไมเพราะเขาพักผ่อนนะ
เหรอ
เนี่ย
พระอาจารย์มาแล้วนะคะทุกคน พ่อมาเร็ว เราสนทนาธรรมกับพระอาจารย์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเราเสร็จแล้วเราจะพากันเดินไปหานะคะ
คือตอนน้อยๆเขามีความสุขนะแต่ตอนโตมามันใช้ชีวิตเยอะเกิน
อ่า แม่ของพระอาจารย์นะคะซึ่งอายุเก้าสิบปีแล้วค่ะทุกคน
มันเลยไม่อยากจำอย่างนั้น
นะคะเราจะไปกราบท่านนะคะเพื่อ เป็น อ่าบุญบารมีนะคะ อืม ข้างใน
มัน มันแบบฝนตกบ่อยไงมัน
อยากสามสิบหกบ้าง
บรรยากาศนะคะต้นไม้ร่มรื่น
ใช่เส้นมาเข้าไปด้วยเพราะว่าเส้นเหมือนสบาย
อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ
แต่นี่เส้นตัวลุมๆเนี่ย
เออได้ได้เลยค่ะอ๋อไม่น่าลูกตาแดงเอ้ยงั้นลูกไม่ต้องหยุด เออเซนดูแลย่าอยู่ตรงนี้นะ เอาไม่ไม่ไปเหรอ
ใช่ไหม
งั้นให้เซนอยู่เป็นเพื่อนนะ ทุกคนคุณย่ากับน้องเซนเขารออยู่ตรงนู้น คุณเซนไม่สบายนะคะทุกคนเดี๋ยวไปหาแบบคนเฒ่านะอายุเก้าสิบเดี๋ยวท่านจะติดโรคนะคะ ทุกคนคุณแม่เข้าไปข้างบนแล้วถ่ายคลิปไม่ได้นะเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายสักนิดนึงก็ได้ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะคุณแม่กับคุณพ่อนะคะแล้วน้องซินได้กลับคุณย่านะคะซึ่งอายุเท่าไหร่นะพ่อ เก้าสิบสาม ปีนะคะ เรียบร้อยแล้ว ซึ่งท่านก็ไม่สบายนะคะ ใส่เครื่องท่อหายใจเนาะ ขนาดท่านนะคะไม่สบายใส่เครื่องท่อแบบเขาเรียกว่าท่ออะไรไม่รู้ทุกคนไม่ใช่ท่อหายใจหรือท่ออะไรสักอย่างที่แบบเกี่ยวกับการแพทย์เนาะท่านยังฟังธรรมะทุกคน เออ นะคะ ท่านยังท่านยังฟังธรรมะนะคะ คุณแม่ก็เลยคิดว่าโอ้โหเราเราครอบครัวเรานี่บุญมีบุญมากๆนะคะ ที่ได้มากราบนะคะเอ่อแบบ เอ่อคุณย่านะคะ ซึ่งเป็นศิษย์สาวกขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าอะทุกคนเป็นตนบุญอะคุณย่าเป็นตนบุญเนาะ คือถ้าไม่มีบุญนะเราไม่ได้มากราบไหว้ท่านนะทุกคนอายุ เก้าสิบสาม ปีอะแล้วใส่เครื่องเนี้ยก็ฟังพระธรรมตลอดอะไรเงี้ย อืมนะคะ นั่นแหละทุกคน อืม เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปขึ้นรถนะคะ เพื่อที่จะเดินทางต่อนะคะทุกคน
พ่อข้างบนมี
ทุกคนนี่คือตอนหลังจากที่เราออกมาจากนะคะ
บ้านพักด้วย
แบบ หาพระอาจารย์เมื่อกี้นะคะ เราก็ขับรถมาเรื่อยๆนะคะ มาที่สวนสัตว์นะคะ
มะละกอทำไมมันรีบไป
เอ้ยไม่ใช่ อันนี้เขาไม่ได้เรียกว่าสวนสัตว์เขาเรียกว่าอะไรนะพ่อ
สวนพ่อพันธุ์สัตว์ แม่ลาว
เออ นั่นแหละ ทุกคนสวนเพาะพันธุ์สัตว์
ศูนย์เพาะพันธุ์สัตว์แม่ลาว
ศูนย์เพาะพันธุ์สัตว์แม่ลาวค่ะ จังหวัดเชียงรายค่ะ
เข้าไปได้กันเนี่ย
มาได้มาได้
ไม่รู้มันเป็นยังไงนะทุกคนคืออยากจะพาน้องซินเขามา
ห้ามเข้าก็ทำไม
อะไรเนี่ยอะไร
มาเที่ยวมาดูอะไรบ้างเนาะ เพราะเขาอยู่กรุงเทพนานนะทุกคน
เขาห้ามเข้า
อืม
ไปที่ไหนมันจะดี
เป็นที่เก่ากับแม่
นี่ทุกคน อะไรก็ไม่รู้ทุกคนเลย
อ๋อมันต้องเงียบไป
เป็นปงเป็นป่า เป็นอะไร
อ๋อมีคนกันแล้วคนบึ้ดๆกันเนี่ยเนาะ
ไม่มีคนเลยย่าบอกทุกคน นี่ย่าอยู่
มันมีคนแสดงว่ามัน มีแต่ยุง
ใช่เนี่ยยุงเข้ารถเต็มเลย
มันอาจจะมีเห็ดอะไรด้วยนะ
ยุงครบ
เฮ็ดหยัง
เนี่ยขอ
พ่อเขาขับรถเมาหัวมากตอนนี้ ทุกคนมีแต่ป่าค่ะ เขียวขจีไปหมดเลยหน้าฝน
จะครับซาวเดียวอะ
ทำ ทำไมยังมีคนมาเที่ยวอยู่ เขามาดูสัตว์อะมาดูอะไร
มันไม่มีที่ไปไงแม่
อ๋อ
มันอยู่แค่เนี้ย
นี่มีน้ำมีเนื้อด้วย
ทางผ่านเขาดูแล้วป๊อกเขาก็แวะมาแหละ
กับปลาลูกปลาเต้าเขามาเหี่ยวพ่อ
เขาไม่รู้จะไปไหนเนาะ
ใช่ มันจะมีอ่ะดู
นี่อย่างเนี่ย
ตอนนี้นะคะเราเห็น
ไม่พอเดี๋ยวไปซื้อมะนาว
เราเห็นร้านขายเห็ดแล้วค่ะทุกคนข้างทางนะคะ
มาเหลือไปมุติกันอ่ะ
เดี๋ยวเราจะซื้อเห็ดกลับบ้านกันค่ะ โอ้โห ทุกคนคนว่ามีอะไรบ้างนะเห็ดอะไรเนี่ยโอ้โหนี่ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้
เฮ็ดสิบหกนี่ว่ะ
เดี๋ยวให้คุณพ่อเป็นคนดูนะคะเพราะคุณแม่ดูเห็ดไม่เป็นค่ะ
ฮะ เฮ็ดสิบหกอ่ะ นี่เหรอ
ไหนทุกคน
เฮ็ดสิบเอ็ดอ่ะ
คุณย่าก็เดินดูอยู่ตรงนั้น
แกงแต่น้องไม่หกอ่ะ
อันนี้ไงเก็บให้แม่หน่อย
พูดน่ะ
เออ
ไว้ เอาโทรศัพท์มาให้ก่อน
เห็ด
ร้อยแปด
เห็ดอะไรก็ไม่รู้ดำๆเลย
เห็ดห้าเห็ดตับเต่า
อ๋อเห็ดห้าเห็ดตับเต่า อันนี้เห็ดเพาะ
เห็ดเพาะ
เอออันนี้ ของมะเขือก็มีนะคะ อันนี้ลูก
บอกไฟถุง
ทุกคนดูเอาคนเดียวด้วย
เอาเหมือนกันนะกับสามจานร้อยเหมือนกันนะครับ
กบก็มี
เจ้าก็ถุงละร้อย
กบก็มี อืม
เหมือนสาวจีนี่จะแป้งหน่อยเนาะ
เนี่ยทำไมพ่อไม่เอาเนี่ยพ่อ
อันนี้มันสี่สิบเปิ้นบอกว่าสามจานร้อย
สามจานร้อยมันมี
อ้ายต่อเปิ้นว่าเอาลวดเดียวกันได้ก็เปิ้นบอกว่ายังจี
นู่นๆพ่อแม่ของพ่อเอาไหน
บอกว่าเท่าอ่ะ
เนี่ย เอาเนี่ยก็ได้เนี่ยเนี่ยเห็ดเหลืองเนี่ย
ไม่เอาเนี่ย
เอาเอาอย่างนี้
เออเอา
ทุกคนอยากกินอะไรไหม ไปกินเห็ดไหมคะทุกคน ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ ต้องกินเห็ดนะคะ
สามจานร้อย
นี่ดูบรรยากาศ เราแวนเป็นไอ้รอบล้อมรอบไปด้วยภูเขานะทุกคน
ค่ากันเอา
ซึ่งเห็ดจะเยอะมากเลยค่ะ ขายข้างทาง เต็มไปหมดเลย
ตัวยาวแกงเอาอย่างไร ต้องเอาจี
เดี๋ยวให้เขาเป็นคนเลือกกันนะคะ
ไม้
เห็ด
คนจีถ้าอยาก
เนาะ
ถ้าอยากกินแกงเอาจี
แล้วแม่จะไปต้ม
มาเอามาเสิร์ฟอีกแล้วอ่ะเห็ดอ่ะ ดูดิเนี่ย คนเก็บก็เก็บนะคะ คนขายก็ขายนะคะนี่เขาจะไปเก็บในป่านั่นแหละทุกคน อืม เดี๋ยว
สี่สิบค่ะ
อ่ะอันนี้
ขอบคุณค่ะคุณป้า
เอาอันนี้เอา
อืม
สามเก้าเลย
อันนี้อันนี้
ถ้าอย่างนี้นี่สามจานร้อย
เออเอาเลยพ่อเอาเลย
เอากะลาเยอะตัวจะเอาจังจีไปแกงไอ้ย่า
เอามดเนี่ยมันมันมีแล้วนะบ้านเราน่ะเห็ดอ่ะลำพูน
โทษเสียเสี่ยงก่อนเดี๋ยว
เสี่ยงจ้าโอ้โห
หยอก
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเสียใจ
เอาเป็นตะไหน
ร้อยแปดสิบ
ร้อย
เออ
ร้อยห้าสิบกะ
ปีหนึ่งกินครั้งหนึ่ง
ได้ยินว่าร้อยห้าสิบอย่ารถนี่
พี่เอาไปเลยพี่
ลูกละ
เอาไปเลยบะนาวมีก่อนอ่ะ
วันน้ามี
นี่มันจะแกงใส่นี่ก่อนเนี่ยเนี่ย
อืมหมา
เนี่ย
ทางไว้
จานใส่จานก่ะ
อืม
เป็นอะไรรถทางการล่ามเลยเนี่ย
คนดูเดี๋ยวจะพาไปดู
ถึงไง
โอ้โหดูอันนี้กับบานนี่เพิ่งมาเมื่อกี้
เจ้าสวยๆเออจะสั่งพริกอ่ะ
แม่จะให้ลมด้วยนะ เออ
อืม ดูทุกคน
รถกันด้วยเด้อชื่อมาเหมาเนี่ยเหรอเนาะ เดี๋ยวมาว่าเราบอกว่าเฮ็ดทำนอ
อันนี้เขาเรียกเห็ดลมนะทุกคนเห็ดลมที่เขาไปตำน้ำพริกอ่ะ
ลมนะจ๊ะเนี่ยลม
เออ
ฮะ
แอมแล้วโอ้พุทโธธรรมโมสังโฆ
พ่อไม่ได้ไปไหนแล้วบอกเฮ้ย
โอ้เอาเอาเอา เอา เดี๋ยวก่อนเถอะ
ก็จะกินเสี่ยงก่อนเนี่ย
ก็หนูอยากกินเอาไปแหม ปีแล้วหนูไม่ได้กิน
ลูกไปไอ้จะจะกินก็เนี่ย
กิน เฟิร์นมันก็ชอบอยู่มั้งไข่เองได้ป่ะ
อันนี้น้อง วัน
อุ้ยนี่เพิ่งมาทุกคนดูดิ ดอกโคตรใหญ่เลยทุกคน อันนี้เขาเรียกเห็ดอะไรวะ
เดี๋ยวต้อง
เม็ดแดง
แดง
เห็ดแดงทุกคนเขาเรียกเห็ดแดง
สีมันยังไม่ได้แยก
เนี่ยออกมาจากป่าเลยอ่ะ
อืม แดงหลวงหม้อหนัง
เออ เอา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 
อันไหนก็เหมาะกัน
ทุกคน แบบเราไม่เคยกินเห็ดนะคะ ทุกคนเราก็เลยซื้อมาแบบเยอะเลย
เอาแม่แม่มานี่แม่
นี่เต็มเลยค่ะ
แม่
เดี๋ยวเราจะไปทำแกงอร่อยๆให้ทุกคนกินกันนะคะ
มาตัวมา
เอามา ที่ลำพูนไม่มีทุกคนกัดหนองกัดตลาดหนองดอกก็ไม่มีนะคะ
ใครแบบแตกหรอก
มีแต่ว่ามันมีน้อยนะคะอันนี้คือ
หัวหัวดอกมันจะแตก
แบบชาวบ้านเขาหาแบบมาขายแบบสดๆเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนเดินทางต่อ นี่นะคะ คุณแม่มาว่า เอ้ยคุณแม่ ทุกคนตอนนี้นะคะ พวกเรานะคะ ครอบครัว มาแวะที่ปั๊มน้ำมันปตทนะคะ ที่อ่าดอยสะเก็ดนะคะ มาเข้าห้องน้ำค่ะทุกคนปวดฉี่ เดี๋ยวคุณแม่จะไปหาห้องน้ำเข้าก่อน ในปั๊มนะคะ มันก็จะมี รถนะคะ จอดเยอะมากนะคะ รถ ร้านอาหงอาหาร น้องหมาทุกคนดู มีร้านกาแฟกาแฟ เหมือนพาท่านผู้ชมเที่ยวเลยอ่ะ เดี๋ยวไปฉี่ก่อน เจอละห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่นี่ ทุกคนไปฉี่ไปฉี่ โทษค่ะ ท่านผู้ชมเกือบฉี่แตก อ้าว ตกใจเลย คุณย่าเข้าห้องน้ำทุกคน โอ้โห ลมแรงมาก ดูมืดมาเลย เห็นไหมคะ ก้อนเมฆสีดำ มีขายซาลาปงซาลาเปาขนม ขนม หาคุณพ่อกับน้องเซนน้องซินไม่เจอ ใส่เข้าไปอยู่ในเซเว่นแน่เลย ไปไหนกันเนี่ยทุกคน อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ยังขนาดเลยอะ ต้นกลัว
หนู พ่ออยู่ไหน พ่อหาพ่อไม่เจออะ เออ พ่ออยู่ไหนล่ะ คุณพ่อนะคะเมื่อกี้ไปที่หายไปคือไปเข้าห้องน้ำนะคะทุกคน แล้วตอนนี้ได้อะไรในในในมืออะพ่อ
หืม
ได้อะไร
อาหารจัดด่วน
ไหนดูซิมีอะไร ขนมปังอ่ะ
ขนมปังแซนด์วิช
ไปแล้วซื้อคุณย่าอยากกินสปอนเซอร์เดี๋ยวหาสปอนเซอร์กัน
อยากกินสปอนเซอร์
เอาวิตามินซีให้แกบอ เออเพราะแกกินวิตามินซีนี่คนเฒ่าน่ะ
เดี๋ยวกันโดนโดนโดนบ่นอีกอะ
เออให้แกลองกะ กินที่วิตามินซีมีมีความประโยชน์นี่สิบห้าบาทเนี่ยอันสีส้มนี่
มันมีประโยชน์กว่าเนาะ
บอกว่าแกว่าสปอนเซอร์รุ่นใหม่
สปอนเซอร์รุ่นใหม่นะแม่
เออ ไป
เอากินรุ่นเก่าแล้ว
เออเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนรสชาติบ้างอะไรอย่างนี้ น้ำเรามีแล้วในรถอ่ะพ่อ
เอาเลย
อืม ทุกคนดูสิของในเซเว่นลดราคาเต็มเลยอ่ะเนี่ย ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์
นี่นี่จะต้อง
กินอันนี้ดีกว่า พ่อหนูขออันนี้อันนึงพ่อ ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ฮะ
เออ
มันคืออะไรอ่ะ
กินแก้ง่วง เนี่ย เนี่ยโซนนี้คือเขาลดราคาหมดเลย อย่าดมอย่ามองอย่าอม
เอาไมเมอร์ไหมครับ
คนดูสภาพสิ ใส่แว่นลองแว่นให้ทุกคนดู พาทุกคนใช้ชีวิตนะคะ แว่นแว่นนี่ อ่าทุกคนซื้อของเสร็จแล้วนะคะทั้งหมดเก้าสิบห้าบาทค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาวิตามินซีนะคะแบบไปให้คุณย่านะคะทุกคนแล้วเราจะจุว่า
เต้นไหนแม่ แล้วลูกกินยังครับ
มันคือสปอนเซอร์รุ่นใหม่พ่อเอาให้ย่าก่อนพ่ออ่ะ
แม่ อ่ะสปอนเซอร์รุ่นใหม่
ได้สปอนเซอร์รุ่นใหม่อืม
เอาไหมลูก
อะไรนะพ่อสปอนอะไรนะ
สปอนเซอร์รุ่นใหม่
เออ
เนี่ยสปอนเซอร์รุ่นใหม่
สปอนเซอร์รุ่นใหม่เนาะ เออเรากินรุ่นเก่ามาเยอะแล้ว
กินอย่างนี้พ่อกินรุ่นเก่ามานักละ
ใช่ อันนี้เป็นยังไงนะ
ขวดน้อยก็แพงกว่าขวดรุ่นเก่าก่อน
มันเป็นยังไงนะพ่อ
นะ
มันเป็นยังไง
มันมันแพงกว่ารุ่นเก่าก่อนแล้วมันดีกว่ารุ่นเก่า
เออ พ่อแม่ของพ่อแม่ของพ่ออ่านหนังสือไม่ออกด้วยเนาะ
ว่าไปเลย
ทุกคนเป็นความลับนะทุกคน
นั่นเราสปอนเซอร์รุ่นเก่าเนี่ยเออรุ่นใหม่นะลูก
ทุกคนห้ามบอกเด้อทุกคนห้ามพูดอะไรนะอืม
อ่ะเนาะ
ถ้าเป็นสีสีผ้าอะไรก็ได้หลายงาน
ผสมวิตามินซีพันมิลลิ
เดี๋ยวคุณแม่นะคะ ก็ได้นี่เลยค่ะ
เอาเลยอันนี้
มะขามแก้วนะคะ กินแก้ง่วง
เนี่ยกินอ่ะ
คือจะบอกว่าเดินทางมานะคะ ทุกคน แวะซื้อเห็ดนะคะ แล้วก็มานี่เลยค่ะ ปั๊มปตทนะคะ
ลูกไปซื้ออย่างเงี้ย
วิถีชีวิตนักเดินทางทุกคน จะชิวๆหน่อย มันจะเป็นแบบนี้นะคะ แกะออกมา มันก็จะเป็นแบบนี้
เบิร์ดเบิร์ดก่อนเข้าขึ้นมาแล้วไก่ทำข้าวอร่อย
รสชาติมันจะเปรี้ยวๆนะคะทุกคน เปรี้ยวแล้วก็มีความหวานนิดนึง
โอ้เราเดี๋ยวไปกินเห็ดนี่น้อง เดี๋ยวยายจะตำน้ำพริกพา
พ่อมากินรีวิวให้ท่านผู้ชมดูหน่อยพ่อเอาให้แม่ของพ่ออย่าง
ผมเจ๊แม่
เดี๋ยวยายจะตำน้ำพริกพามาเมาะ
เอาพ่อนั่งคุยกับท่านผู้ชมหน่อย
แม่ไม่ชอบกิน แม่เป็นคนเฒ่าโบราณ
เมื่อกี้เราเรากินซื้อวิตามินซีให้คนเฒ่านะทุกคนแล้วเราบอกว่าสปอนเซอร์ จะบาปไหมเนี่ยพ่อ
ไม่บาปหรอก จะเป็น พวกเกลือแร่กินเยอะไม่ได้
เดี๋ยวเรากลับบ้านไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแกงเห็ดนะคะ ให้ท่านผู้ชมดูนะคะ
คุณย่าจะนึ่งเห็ดด้วย
ใช่ทุกคน มาค่ะ มีข้าวอ่ะยังไม่ได้กินข้าวเที่ยง พ่อ ให้ทุกคนดูหน่อย เราเราประสบการณ์ตรงนี้ให้ดูหน่อยให้ฟังหน่อย
ตอนนี้ เชียงรายมาง่าย
อืม
ถนนหนทางเขาดีขึ้นนะครับ ไม่เหมือนสมัยก่อน ถนนหนทางมันแคบ รถเลนสวนมันก็ไปมาลำบากครับ
อืม
แต่นี้เป็นสี่เลนแล้ว
ใช่ค่ะ ใครอยากมาเที่ยวนะคะ ทุกคน ใครที่ไม่เคยมาภาคเหนือนะคะ มาตอนนี้เลยค่ะ เพราะว่าการเดินทางสะดวกขึ้นนะคะ ถนนหนทางแหล่งท่องเที่ยวอะไรก็เยอะขึ้นนะคะ หรือว่าใครอยากจะมีแบบใช้ชีวิต slow life นะคะ บั้นปลายตอนเกษียณนะคะ ก็มาอยู่ที่ลำพูนได้นะ
ใช่
สอบถามมาได้ค่ะทุกคน เราสองคนจะเป็นไกด์ให้ อะไรที่บอกว่าดีก็คือดีทุกคน อะไรที่บอกว่าไม่ดีก็คือไม่ดีค่ะ
ไหม
ทำไมไม่พาฉันไปกิน ตื่นมาแล้วก็โมโห ก็พาเขาไปกิน
เขาเขาหิวข้าว
แล้วเขาล่ะ
แต่เราไม่ไปกินข้าวเรากินขนมปัง
ทำไมเราไม่ไปกินข้าว แล้วเขาก็โมโหใส่เรา
โง่
อืมเอาเอาเอา
ปวดหัว แบบขับรถอ่ะน้ำแบบมีกับมันมีอ่ะ มันลำบากขนาดนั้นเลย
พ่อมามาปิดคลิปหน่อยเร็วพ่อมาปิดคลิปหน่อยมา อ่ะ
ก็ ให้ทุกคนโชคดีนะครับ ใช้ชีวิตให้มีความสุข อยากให้ทุกคนมีความสุขมากๆจริงๆครับ
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเรานะคะ ยิ้มเข้าไว้ค่ะ หัวเราะเข้าไว้ คิดดีพูดดีทำดีเอาไว้ค่ะ แล้วจิตใจเราจะสุขสงบค่ะทุกคน ทุกอย่างมันเป็นเช่นนั้นเอง ทุกอย่างเป็นเช่นนั้นแหละค่ะ เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปนะคะ เป็นธรรมดานะคะ ขอให้อยู่กับครอบครัวของเราไปนานๆนะคะ จนแก่เฒ่าเลย ดูแลสุขภาพกายดูแลสุขภาพใจ ใช้ชีวิตอยู่บนโลก ความไม่แน่นอนไปด้วยกันค่ะนะคะ มีสัจจะความจริงของธรรมะของพุทธเจ้า เป็นที่พึ่งเป็นสรณะนะคะ ไปด้วยกันอ่ะพ่อบ๊ายบายเร็วพอแล้วบ๊ายบายเร็วเดนบ๊ายบายท่านผู้ชมก่อน
บ๊ายบายครับ สวัสดีคร
บ๊ายบายัรักทุกคนค่ะ
บ
คุณย่าก็เอาคุณย่ามาบ๊ายบายหน่อยนะ
คุณย่าอยู่นู่นครับ
เออเขาเอาไปมาบ๊ายบาย
คุณย่าเมารถอยู่ครับ
รักครอบครัวเรานานๆตลอดไปนะคะ
เดี๋ยวย่าไปเดี๋ยวย่าไปบ๊ายบายอยู่แม่
เออพ่อเอาย่าเอาย่ามา เล็กเอาพ่อบอกแม่พ่อบ๊ายบายเลย
แม่บายบายนะกล้อง
บ๊ายบาย support ครอบครัวของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ย่าคุยกับใคร คุยกับใคร คุยกับใคร
เก่งอ่ะ
อย่าบอกผม
ทุกคนอีกหน่อยนะแบบชีวิตเราดีขึ้นเราจะพาคุณย่าไปทุกที่เลยนะทุกคน ไปเที่ยว
เราจะพาคุณย่าไปเที่ยว
ใช่เราจะพาแต่ขอให้งานเราราบรื่นก่อนเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวทุกที่ทุกคนก็จะได้เห็นคลิปนะคะ แล้วก็เรื่องของการทำอาหารด้วย
อร่อยเนาะ
โอเคบ๊ายบาย รักทุกคนค่ะ ไปยัง
ไป
ไป เดินทางต่อค่ะ เดี๋ยวไปกินแกงเห็ดกันนะทุกคน